ทัตสึหรือว่าเหล่ามังกรแห่งประเทศญี่ปุ่นนั้น จะมีลักษณะคล้ายๆกับมังกรจีนเลย ที่ก็มีรูปร่างยาวๆ มีเกล็ด มีหางคดเคี้ยว มีฟันแล้วก็กรงเล็บอันแหลมคม มีเขาเหมือนเขากวาง มีหนวดมีเคราด้วย รวมๆแล้วก็คือมังกรจีนนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามทัตสึยังมีความสามารถในการแปลงกายเป็นมนุษย์ด้วยนะ ซึ่งก็ทำให้การพบเห็นตัวของพวกมันในธรรมชาติเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยล่ะครับเพื่อนๆ กล่าวกันว่าทัตสึมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นอย่างมากกับเรื่องราวของน้ำไม่ว่าจะเป็นสายฝนแม่น้ำทะเล หรือว่ามหาสมุทรจึงทำให้พวกมันได้รับการเคารพในฐานะของเทพเจ้าแห่งน้ำ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วทัตสึจึงมีแหล่งที่อยู่อาศัยในแหล่งน้ำหรือในพระราชวังอันโอ่อ่าสวยงามที่ตั้งอยู่ณก้นทะเลลึก หรือสถานที่เปลี่ยวๆห่างจากมนุษย์ แต่ในบางครั้งพวกมันก็มีถิ่นอาศัยอยู่ใกล้ๆกับวัดของพุทธศาสนาด้วยนะ นอกจากนี้ก็ยังว่า ทัตสึนั้นจะมีนิสัยชอบสะสมของล้ำค่าเอาไว้อย่างมากมายเลยโดยเฉพาะสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ต่างๆ ทัตสึหลายๆตัวก็มีนิสัยใจดีและก็บริสุทธิ์ที่พวกมันก็มัก จะมอบสติปัญญาและพละกำลังให้กับเหล่าวีรบุรุษทั้งหลายแลที่ได้ออกเดินทางมาหาพร้อมกับให้ยืมอาวุธวิเศษเพื่อนำไปใช้ต่อกรกับความชั่วร้ายต่างๆ แต่ทัตสึบางตัวก็ชั่วร้ายไม่เบาเลยนะ ที่มันก็ชื่นชอบในการทรมานมนุษย์ทำให้การเข้าหาพวกมันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว โดยพื้นฐานแล้วทัตสึไม่ค่อยที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับมนุษย์มากมายนัก ยกเว้นว่าจะเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบไปถึงตัวมัน เช่นการที่พวกมันยอมรับการบูชา และเสียสละของพวกมนุษย์นั่นแหละ ว่ากันว่ามีวัดอยู่หลายๆแห่งที่เป็นเสมือนผู้พิทักษ์และดูแลพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทัตสึในขณะที่ชาวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากนับไม่ถ้วนก็มักที่จะเลือกเดินทางไปแสวงบุญณบนภูเขาที่เชื่อกันว่ามีทัตสึอาศัยอยู่ ในขณะที่ทัตสึก็จะตอบรับคำขอจากเหล่าผู้ศรัทธาในเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำฝนและการป้องกันการน้ำท่วม จนทำให้บังเกิดเป็นประเพณีมากมายที่เกี่ยวกับน้ำเช่นเทศกาลดอกไม้ไฟพิธีรำถวายมังกรและงานเฉลิมฉลองในหลายๆพื้นที่ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเหล่าเทพเจ้ามังกรทั่วประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ เชื่อกันว่าทัตสึเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น แต่สิ่งมีชีวิตนี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากหลากหลายวัฒนธรรมเช่น พญานาคของอินเดีย และมังกรของจีน เมื่อเรื่องราวได้ถูกส่งต่อมาทางวัฒนธรรม และหล่อหลอมรวมกันเข้ากับตำนานพื้นบ้านอันเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งน้ำของชาวญี่ปุ่นยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนในที่สุดก็ทำให้ทัตสึนั้นได้ก่อกำเนิดขึ้นมานั่นเองแหละเด้อ มีตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่าราชวงศ์ของประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นหนึ่งในสายตระกูลที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลกสายหนึ่ง ซึ่งก็เชื่อกันว่าราชวงศ์ได้สืบเชื้อสายมาจากมังกร โดยจักรพรรดิพระองค์แรกที่ก็ทรงพระนามว่าจินมูนั้นก็ได้ก่อตั้ง ราชวงศ์ญี่ปุ่นขึ้นเมื่อประมาณ หกร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล ที่พระองค์นั้นก็ทรงมีบิดาที่เป็นบุตรชายของ โททามะฮิเมะและลูกสาวของริวจิน ซึ่งเป็นเทพเจ้ามังกรแห่งท้องทะเล จากตำนานดังกล่าวนี้จึงทำให้เชื่อกันว่าราชวงศ์ญี่ปุ่นนั้นเป็นทายาทสายเลือดโดยชอบธรรมของมังกร นั่นเองแหละครับนายท่าน